กราบสวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้มาเสนอเมนู ต้มปลาข่อครับผม ครับ วัตถุดิบครับผม เตรียมการวัตถุดิบครับ ปลาข่อ ต้นหอม ผักชี มะเขือเทศ พริกหลอ ลูกโดดพี่น้อง ตำบักพริกก่อนเลยครับ ตำแหลกๆ ครับผม ตำหมากพริก ใส่หม้อเลยพี่น้อง ตะไคร้ครับผม เกลือนิดหน่อย ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ปลาร้าสูตรเด็ดครับผม ขาดบ่ได้เด้นี่ปลาร้าพี่น้อง ใส่เติมน้ำลงไปครับ น้ำตามใจชอบครับผม ตั้งหม้อเลยพี่น้อง ขึ้นเตาเลย น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ปลาข่อลงไปครับ ปลาข่อหรือปลาช่อนนี่แหละครับพี่น้อง ใส่ลงไปให้เบิดครับ รถคือเดินผ่านหลายพี่น้อง รถนี่เนาะ มะเขือเทศครับผม บักพริกตำแจ่วก่อนครับ ต้นหอมผักชีครับ ง่าย รถคือแล่นหลายมื้อนี้ ตำแจ่ว แจ่วพริกผงธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าใส่บักกอกนำครับ แจ่วบักกอกครับพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำ ปรุงรส ปรุงรสครับผม ตามใจชอบ มักเผ็ด มักนัว มักเค็ม มักหวาน บักกอกครับผม วัตถุดิบหลัก หนวกหูแหน่เด้อ จักหน่อยแหน่เด้อพี่น้อง รถหลายมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ แจ่วพริกผงบักกอก จากนั้นต้มเฮาก็ได้ที่พอดีครับพี่น้อง ต้มปลาข่อเฮาได้ที่พอดีครับ ใส่ผักลงไปเลยครับ ผักชีครับผม ต้นหอม ผักอีตู่ ผักชี ผักชีจีน ผักชีลาว ใส่ลงไป เน็กมันลงไปพี่น้อง เน็กมันลงไปให้มันน้ำหอม หอมคักพี่น้องบาดนี้ เอ้ย หาเตรียมข้าวเตรียมน้ำมากินพร้อมกันนะพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่งครับ เยี่ยมเลยพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อย เตรียมถ้วยเตรียมชามตัวครับบัดนี้ ใส่ถ้วยเลยครับ ต้มปลาค่อเสร็จแล้วครับ ฮ้อนๆ พี่น้อง ซดน้ำจักหน่อยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูนี้ สำหรับมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ อยากเห็นหยังก็บอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ